หมดเงินกับการสต็อกสินค้าไปเยอะมากค่ะ สินค้าต้องลงทุนเยอะๆ ซื้อมาขายไป บางครั้งก็ไม่ได้กำไร ต้องลงทุนเยอะๆ สต็อกสินค้าเยอะๆ สรุปก็ต้องขายขาดทุน ราคาเข้าเนื้อ ไม่คุ้มกับที่ลงทุนไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ พึ่งเป็นคนชอบขายของออนไลน์มากๆเลยค่ะ เพราะคิดว่ามันเป็นงานสบายแล้วก็ได้กำไรง่ายๆ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ แต่พอลงทุนไปแล้วจริงๆเนี่ยต้องสต็อกของเยอะๆค่ะ มันต้องลงทุนหลักหมื่นหลักแสนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องสต็อกสินค้าเยอะๆ สต็อกน้อยก็ไม่ค่อยได้กำไร พอสต็อกไปเยอะๆเนี่ยก็มีสินค้าใหม่ตีเข้ามาดีกว่าเดิม ถูกกว่าเดิม สรุปเราก็ต้องขายสินค้านั้นขาดทุนแล้วก็เข้าเนื้อ มันเป็นอะไรที่เราพลาดมาหลายครั้งแล้วอะค่ะ พึ่งก็ไปเจอกับระบบ TSW ค่ะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนขายออนไลน์อย่างพึ่งมากๆเลยค่ะ ลงทุนขั้นต่ำแค่ 3,500 บาท ไม่ต้องสต็อกสินค้า แล้วเราสามารถนำสินค้าไปโพสต์ขายได้ตลอดชีพ เปิดแล้วเปิดเลย มีระบบการขายที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็มีแอดมินคอยดูแล เราไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง ไม่ต้องดูแลลูกค้าเอง เพียงแค่นำไปโพสต์ค่ะ แล้วก็ได้กำไรถึง 10-50% กันเลยทีเดียว ระบบ TSW เป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนออนไลน์อย่างพึ่งมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองคลิกแล้วก็สอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับ TSW ค่ะ อยากเริ่มขายสินค้าง่ายๆ ไม่ต้องสต็อกสินค้าต้อง TSW ที่เดียวนะคะ ที่นี่ครบจบเรื่องการขายออนไลน์ค่ะ สนใจสินค้าหรือสนใจระบบทักแชทได้เลยนะคะ